อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ ช่อง YouTube แอดทอน นะนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ พาสมาชิกมาดูสูตร เด่นบนตัวเดียวเทียบชนกันสามสูตร อันนี้ผมเขียนให้เลยนะฮะ ผมเขียนให้เลยนะสูตรที่หนึ่ง อ่างวดที่ผ่านมาได้สองสูตรที่สองงวดที่ผ่านมาได้หกสูตรที่สามงวดที่ผ่านมาได้เก้า นะครับอันออกเก้าหกสองงวดที่ผ่านมาวันนี้ นะสูตรที่หนึ่งเลขแปดสูตรที่สองเลขแปดสูตรที่สามเลขเจ็ดนะคลิปนี้สั้นๆผมเขียนให้เป็นที่เรียบร้อยงวดที่จะถึงนี้งวดประจำวันที่หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ด อ่า ก็จับคู่นะฮะ แปดเจ็ดเจ็ดแปด แต่จับเป็นคู่โต้นนะครับมาได้ทุกหลักนะครับมาได้ทุกหลัก แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวผมมาสรุปสองตัวบนสามตัวบนให้ นะ เดี๋ยวผมมาสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้นะฮะสมาชิกนะอ่ะเดี๋ยวพร้อมกับผมจะมาชี้แจงในคลิปนี้ด้วยอ่ะฟังให้มันจบฟังให้มันจบนะครับคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับ อ่ะใครที่อยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้ นะครับใครที่อยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้ให้ออกจากกลุ่มไลน์มาทั้งหมดนะครับ ห้ามเข้าฮะโกง นะครับผมเพิ่งมาเมื่อเช้านี้ นะครับ นะครับสนับสนุนผม นะครับสนับสนุนผมดีๆนะครับกลับมาโกงเงินนะครับโกงเงินเกินโกงทองนะครับห้ามเข้าไป นะครับในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้เด็ดขาดนะครับโกงนะครับโกงนะครับอ่ะ นะครับกลุ่มไลน์กลุ่มนี้ฮะ แอท ที อาร์ เก้าเก้าห้า นี้ นะครับให้ออกให้สมาชิกออกมาทั้งหมดเลยนะครับโกงฮะ โกงนะฮะใครที่เข้าไปแล้วนะครับยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มนี้ที่เข้าไป แอท ที อาร์ เก้าเก้าห้า นี้ใครที่ยังไม่เห็นใครที่ยังไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง นี่ฮะ เปิดตำรา นะครับเปิดตำราแอดทอน พารวยอันเนี้ยออกมาให้หมดถ้าอยู่ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนี้ออกมาฮะ นี่อันนี้จะเป็น อ่ามวยไทย นะครับ นี่ฮะเปิดตำราแอดทอนพารวยนี้ออกมานะครับจากกลุ่มนี้นะครับโกงนะครับแล้วก็ส่องลาวกับแอดทอนนี่ฮะอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มไทยกลุ่มลาวอันนี้กลุ่มกลุ่มลาวนะครับส่องลาวกับแอดทอนให้ออกมาทั้งหมดเลยสมาชิกมีทั้งหมดอันนี้เพื่อนนะห้าร้อยเจ็ดสิบสองคนเนี่ยเนี่ยมีอยู่ ออกมาให้หมดนะครับโกงนะครับ นี่ฮะอันนี้คือคือลาว อันนี้ลาว อันนี้ไทยอันนี้กลุ่มไทยเปิดตำราแอดทอนพารวยนี้ออกมานะครับออกมาให้หมดแล้วก็ สองลาวกับแอดทอนอันนี้ก็ออกมาให้หมดฮะใครที่อยู่ในสองกลุ่มนี้ออกมาให้หมดผมแจ้งแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือ แอดเข้ากลุ่มไลน์นะครับแอดนี้แหละฮะ แอท ที อาร์ เก้าเก้าห้า ผมก็เพิ่งได้รับข่าวมาเหมือนกันนะฮะว่าโกง นะครับกลุ่มนี้อย่าเข้าห้ามเข้าเด็ดขาดห้ามเข้าเด็ดขาดนะครับห้ามเข้าเด็ดขาดโกงอย่าเข้านะสมาชิกนะ นะครับเดี๋ยวท่านจะเสียเงินเสียทองเปล่าๆนะครับผมมาแจ้ง สมาชิกแบบนี้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าเข้านะครับ แอท ที อาร์ เก้าเก้าห้า นะครับ เลิกใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ